สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถเก๋งนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นกันบ้างนะครับผม วันนี้นะครับมี Civic สวยๆ สภาพเดิมๆนะครับผมเดิมสนิทเลยนะครับ ผมคัดเกรด A มาให้พี่ๆขวัญใจวัยรุ่นนะครับผมขวัญใจ Civic เอฟ ซี นะครับรับชมกันด้วยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic โฉม เอฟ ซี นะครับ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด นะครับ อี แอล นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถ Civic สีขาวมุกสภาพหล่อๆแบบนี้ไปขับเลยนะครับ คันนี้ครับรับสาวรัฐบาลนะครับ หล่อๆเลย คันนี้บอกก่อนเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตีไป หนึ่งแสนห้าพัน นะครับผม คันนี้ปี สิบแปด ไมล์แสนห้าเฉลี่ยประมาณปีละ สามหมื่น นะครับ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับ ที่คนทั่วไปใช้กันนะ คันนี้นะครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับรายละเอียดนะครับ ตัวรถนะครับ ผมเริ่มอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่ลูกค้านะครับจ่ายเงินมานะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้คุ้มยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้านะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์แล้วหลอดข้างในเป็นไฟสีส้มนะครับ ผมสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับผม อ่าตัดกับคิ้วโครเมียมข้างบนนะครับ ผมมาจนถึงตัวคิ้วกระจังหน้าเลยครับ ผมเห็นไหมครับ เขาจะเชื่อมติดกันเลยนะตัวนี้นะ อ่า นี่โลโก้ตัว H สวยๆเลยครับ สีเงิน มองแบบนี้นึกว่า Honda Accord นะฮะ ตอนแรก สวยจริงๆนะ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับผม อ่า ตกแต่งด้วยลวดลายรังผึ้งนะ ยังไงครับ สวยมากตัวนี้ อ่า Honda Civic นะครับ ปี สิบแปด ไมล์แสนห้านะครับ มือสองเกรด A หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ไม่สะดวกมารับจะเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ขอแค่พี่ๆถูกใจรถคันนี้พอนะครับ เดี๋ยวเบิร์ดจัดให้นะครับ คันนี้นะครับ ได้ล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะ ขนาด สิบหก นะครับ แม็กดำปัดเงาขนาด สิบหก นะ ตัวนี้นะฮะ สเปคยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกเหลือๆใช้ยาวๆนะครับ นี่ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะครับ ดีไซน์ครับ Civic สวยมากนะ กระจกมองเลี้ยวนะครับ มีไฟ แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับ ผมติดมากับกระจกเลยนะครับ ผมคันนี้ติดคิ้วกันสาดข้างให้แล้วครับ ติดฟิล์มดำๆนะครับ รับสาวได้เลยนะ รอๆเลยคันนี้นะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมแล้วเพิ่มความหรูหรานะครับผมอ่า ตัวนี้ใครมองหา Civic ป้ายแดงอยู่จอดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ กุญแจเป็นระบบแบบ smart key นะ มีปุ่มสตาร์ทรถเองด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวพามาดูภายในก่อน ภายในได้เบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ ทรงสปอร์ตนะ ตัวนี้ดู นั่งนุ่มๆนะฮะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีเบรกโฮด้วยนะ เบรกโฮเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆ ได้แอร์ออโต้มีหน้าจอนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เยอะมากๆตัวนี้นะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ ผมมี cruise control ด้วยนะครับ มาพร้อมไฟออโต้อีก เบาะไฟฟ้าไหมนะ เบาะไฟฟ้าอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับว่าคันนี้สวยๆเลยนะ กุญแจเป็น smart key ตัวนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น smart key ครับ เป็น keyless แค่เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตัวนี้ทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกดอาแช่นะครับ กดแค่ทีเดียวจิ้ม แค่นี้รถก็สตาร์ทแล้วครับ สะดวกสบายมากคันนี้เห็นไหมครับ หน้าจอครับ การวิ่งของ M หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เขาสวยนะตัวนี้นะ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหกเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับผม นี่เดี๋ยวดูกล้องมองถอยนะครับ เห็นไหมครับ มีกล้องมองถอยแล้ว เลือกโหมดเลือกอะไรได้นะครับตัวนี้ เกียร์ดี มีหน้าจอ ดีไซน์สวยนะตัวนี้นะ แอร์ออโต้ นะครับ ฐานเกียร์ นะครับ คอนโซลใหม่ๆนะ นี่นะย้อนแสง ได้คอนโซลใหม่ๆเลยนะตัวนี้ ตัวนี้คู่มงคู่มือครบนะ อ่าไอ้ที่ติดมากับตัวรถนะครับ คันนี้มีหมด อย่างที่บอกครับ รถผมสภาพป้ายแดง นี่ดูจอพักครับ นี่เป็นลายท้องฟ้าสวยๆเลยครับผม โอเค มี cruise control ด้วยนะตัวนี้ โอเคครับ ดับเครื่องก็แค่กดปุ่มนี้ทีเดียว ดับเรียบร้อยนะครับ คันนี้พี่ๆคนไหนนะครับ เครดิตดีนะครับ ออกรถศูนย์บาทกับผมได้เลยครับ กับเบิร์ดนะ เอาไปผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นคันนี้ครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ ได้รถ Honda Civic สภาพนางฟ้าไปขับเลยนะครับผม หัวน็อตเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีถอดแกะนะ ดูได้ นะครับ รถผมเน้น body เดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมสภาพภายในถือว่าใหม่น้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับผมเบาะดำๆตึงๆไม่ขาดไม่ย่นนะครับสภาพสวยหรูเลยคันนี้นะครับสายหรูห้ามพลาดเลยนะครับผมคันนี้ มีพรมกระดุมเรียบร้อยแล้ว รถมือสองเกรด A ของจริงนะครับต้องที่สนุกคาร์นะครับสนใจติดต่อเบิร์ดได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์นะครับอย่างที่บอกครับเรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะ อยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ที่ไหนครับผมซื้อได้หมดนะครับขอแค่โทรหาเบิร์ดนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ท้ายสวยๆนะ Civicfc ปีสิบแปดดูไม่เก่าเลยนะครับ สัญลักษณ์ ไอ บี Tech โลโก้ Honda Honda Civic อ่า เปิดท้ายกันหน่อยนะครับ ตรงนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงครบหมด มาพร้อมท้ายกว้างๆ เห็นไหมครับ รถผมนะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ ผมบอกเลยนะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วารันตีความเดิมแน่นอนครับผม รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อสำเนาไม่ไม่สูญหายครับ โอนได้ปกตินะครับ มั่นใจได้ อันนี้คือเดิมนะ สภาพเดิมจริงๆนะ ไม่มีแต่งเลยนะ ล้อหลังครับ ล้อยังไม่มีรอยเลยนะ พี่ๆดูนะ รถปีสิบแปด ถ้าออกห้างป้ายแดงต้องวางดาวถึง สองสาม แสนนะ ถึงจะผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆ แต่มาหาผมนี่ศูนย์บาทนะ เครดิตขอแค่เครดิตดีพี่โทรหาผมเลยนะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ได้อยู่นะครับ คิ้วกันสายข้าง สีดำดุดุภายในจริงๆผมว่ากว้างนะ ถ้ามองจากตาเปล่านะครับผม กว้างมากนะตัวนี้นะครับ และสมรรถนะ Honda ดีด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง เครื่องเขาแรงอยู่ตัวนี้ นี่ แผงประตูข้างสวยๆนะครับ คอนโซลดำๆนี่ ตรงนี้จะเป็นหนังครับ แอร์แบ็กเพดานสวยๆนะครับ ไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรอย่างใดเลยนะ ดูสภาพเบาะหนังครับ ใครที่มองหาป้ายแดงอยู่จอดดูคลิปนี้อาจเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ ผมบอกเลยนะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือจะวางดาวกี่บาทก็ได้นะครับ ทักมาคุยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคิดคำนวณค่างวดให้นะครับผม นี่น็อตเดิม ฝาประตูเดิม ขอโทษนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เดิมๆเลยนะ ตัวนี้แผ่นเพจ Honda นะครับ เดิมๆติดครบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาพี่ๆมารับชมตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ สักครู่นะฮะมาครับพี่ๆครับ เรามารับชมห้องเครื่องสวยๆกันต่อเลยนะครับผม เรามาดูไส้ในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด วีเทค เบนซินนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ม้านะครับผม คันนี้เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ Civic ขึ้นชื่ออยู่แล้ว Honda ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ อ่า เครื่อง วีเทค นะครับ วัยรุ่นจะเข้าใจดีนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นไงครับ สวยมากนะ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์สภาพแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนี่ ให้ดูเลยนะ Honda นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องฟังก์ชันเรื่องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ไม่ต้องคุยเยอะเลยนะครับเรื่องเครื่องยนต์เป็น วี เทค อยู่แล้วนะครับ หัวน็อตเดิมนะ หัวน็อตเดิมดูคานนะครับ ใครที่มองหารถป้ายแดงอยู่นะครับจอดดูคลิปนี้ก่อนนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวารันตีความเดิมแน่นอนนะครับผมให้ถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะ อ่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนสำหรับเล่มไม่สูญหายนะครับไม่มีโดนอะไรมาแน่นอนรถนะครับ น็อตเดิม น็อตเดิม เครื่องเดิมๆนะฮะ Honda ปกติใช้งานไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ ตัวนี้ ฝาโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับแต่เสียดายไม่มีแผงกันความร้อนนะตัวนี้นะ Civic เขาไม่ได้ให้มานะครับ สติกเกอร์ติดครบอยู่เลยครับตรงนี้ครับ สติกเกอร์มอกติดครบนะครับ เป็นไงกันบ้างครับพี่ๆนะครับสาย Honda Civic เอฟ ซี นะครับผมใครที่มองหารถเก๋งขนาดเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อยู่นะครับแนะนำเจ้า Honda Civic คันนี้เลยนะครับผมเครดิตดีออกรถศูนย์บาทผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับพี่ๆคนไหนดูคลิปเบิร์ดอยู่นะครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับให้เบิร์ดด้วยนะครับกดให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดจะเอารถสวยๆแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับผมแต่ Honda Civic สภาพสวยๆแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับแอดไลน์หรือโทรหามาที่เบอร์เบิร์ดก็ได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับผมทั่วประเทศนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้ครับโทรหาเบิร์ดได้เลยนะครับวันนี้เบิร์ดไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ